อ่ะนะคะก็รอดูนะคะสำหรับเรื่องของการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่กทมแต่ว่าเดี๋ยวเราจะกลับไปนะคะเกี่ยวกับเรื่องของหลังจากที่
ครับ
WHO ยกระดับเรื่องของประกาศภาวะฉุกเฉินนะคะด้านสาธารณสุขระหว่างประเทศเกี่ยวกับฝีดาษลิงหรือฝีดาษวานรนะคะในบ้านเราเองเนี่ยจะต้องตื่นตัวแล้วก็ต้องยกระดับด้วยหรือเปล่านะคะการเฝ้าระวังจะต้องเป็นยังไงนะคะพูดคุยกับทางศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์นะคะคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหมอยงอยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะคุณหมอขา
อืม สวัสดีครับอาจารย์หมอครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณหมอคะถามก่อนเลยพอ WHO เขายกระดับแบบนี้เนี่ยแล้วก็เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมากระทรวงสาธารณสุขก็เรียกประชุมด่วนเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะประชุมกันในวันพรุ่งนี้อีกอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะยกระดับให้ฝีดาษวานรฝีดาษลิงเนี่ยเป็นโรคติดต่อร้ายแรงลักษณะคล้ายๆกับโควิดเนี่ยอาจารย์มองมองยังไงคะว่าเราจะต้องตื่นตัวแล้วก็ยกระดับถึงขั้นไหนยังไงคะ
ครับคือขณะนี้เนี่ยเป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวัง นะครับแต่ถ้ายกระดับเป็นโรคติดต่ออันตรายร้ายแรงนี่นะครับมันจะมีใช้กฎหมายเพิ่มขึ้น นะครับนะฮะกฎหมายต่างๆในการบังคับต้องรายงานภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้องอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีมามากขึ้น
อืม
นะครับนะก็ก็ตรงไปตรงมานะครับถ้าถ้าเราให้ความสำคัญแล้วก็ยกระดับต้องเป็นโรคติดต่ออันตรายร้ายแรง
อืม
ครับ
ค่ะและแล้ว
แต่
ค่ะแต่ถ้าเราดูสถานการณ์ปัจจุบันที่เราเจอเจอชาวไนจีเรียที่ติดแล้วก็หลบหนีไปด้วยไปอยู่ที่กัมพูชาเนี่ยค่ะสถานการณ์ปัจจุบันถึงขนาดต้องยกระดับเลยไหมคะในมุมมองของคุณหมอค่ะ
คือคือเราไม่ได้ผิดคาดนะฮะ ไม่ได้ผิดคาดที่จะไม่เจอในเมืองไทย
ค่ะ
นะครับในเมืองไทยยังเจอช้าไปด้วยซ้ำนะครับนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วโรคนี้เนี่ยนะครับทั่วโลกเนี่ยเขาพบกันตั้ง
อ๋อค่ะ
หมื่นห้าพัน หมื่นหกพัน ละตอนนี้นะครับ เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันพบไปตั้งโอ้โหผมว่า เจ็ดสิบแปดสิบ ประเทศแล้วล่ะ
อืม
อืม
เรายังล้าหลังกว่าเขาด้วยซ้ำ
ค่ะ
นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันมันไม่ได้เกินคาดหรอกว่าเราจะต้องพบวันใดวันหนึ่งของประเทศไทยเนี่ยนะครับ ทีนี้ถ้ามองไปแล้วเนี่ยนะครับว่าโรคนี้เนี่ยฝรั่งเขาตื่นเต้นไหม นะครับ
อืม
เราต้องต้องดูความจริงก่อนถ้าเป็นไข้ทรพิษ นะครับหรือฝีดาษคนเนี่ยนะครับ รับรองนะครับเจอคนเดียวก็ตื่นเต้น
ค่ะ
เพราะว่ามันรุนแรงอัตราตายสูง
ค่ะ
แล้วก็เวลามันขึ้นทีมันน่ามันน่ากลัวมาก
ครับ
แต่ฝีดาษวานรเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเป็นโรคที่มีความรุนแรงต่
อืม
อืม
ำนะครับคือเอ่อที่บอกความรุนแรงต่ำเนี่ยขณะนี้ที่รายงานเข้าไปยังองค์การอนามัยโลกเนี่ยนะครับ ที่รายงานไปแล้วเนี่ยเอ่อเป็นหมื่นคนเนี่ยนะครับยังไม่มีใครตายเลย
ค่ะ
อืม
นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็คือคล้ายๆว่ามันเป็นโรค แล้วก็หายได้เอง นะโรคนี้ก็จะบอกว่าเป็นมันก็เหมือนกับว่าเอ่อเป็นสุกใสก็ได้หรือเป็นงูสวัสด์เป็นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับนะฮะคือมันมีตุ่มขึ้นมา แต่ตุ่มบางครั้งเนี่ยมันก็ทิ้งร่องรอยแผลเป็น ซึ่งทำให้ใครๆก็ไม่อยากเป็นนะฮะว่าถ้าทิ้งร่องรอยแผลเป็นหรืออะไรต่างๆนี่นะครับ
ค่ะ
ก็ไม่มีใครอยากเป็น แต่หมายความว่าความรุนแรงของโรคนี้เนี่ยนะครับต่ำมากๆทีนี้สิ่งที่สำคัญอันหนึ่งก็คือว่าการรายงานเข้าไปในองค์การอนามัยโลก หรือโรคนี้เนี่ยนะครับเรารู้ว่าถิ่นกำเนิดมันเนี่ยนะครับมันอยู่ในแอฟริกา แอฟริกากลางกับแอฟริกาตะวันตก
ค่ะ
แต่การระบาดครั้งนี้เนี่ยมันออกนอกแอฟริกา
ค่ะ
นะครับมันจึงตื่นเต้นที่ว่าเฮ้ยเองอยู่ประจำถิ่นของเองก็พออยู่ในแอฟริกา
อา
นะครับแต่ทีนี้มันออกมานอกแอฟริกา และเมื่อออกนอกนอกแอฟริกาแล้วนี่นะครับความเห็นผมตั้งแต่ต้นเลยยากที่จะควบคุม
โอ้ ค่ะ
อืม
นะครับ
ค่ะ
ผมใช้คำว่ายากที่จะควบคุมไม่มีทาง
ค่ะ
นะครับอันที่หนึ่งคือความรุนแรงมันไม่มาก อันที่สองเนี่ยนะครับอ่าแหมโรคนี้นะครับคุณจุลลักษณ์รับรองไม่เป็น
ทำไมคะคุณหมอ
คุณจุลลักษณ์ไม่เป็นแต่คุณถวัลย์ไม่แน่
ผมเป็นผู้ชาย
มีความเสี่ยงมากกว่าอย่างนี้เหรอคะ
คือคือที่เป็นเนี่ยนะครับคือขณะนี้เนี่ยนะครับเราพบในผู้ชาย เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
โอ้
ค่ะ
นะครับหาผู้หญิงเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ถ้าระบาดไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
ทีนี้อาจจะเริ่มผู้หญิงละ
อืม
อืม
ขณะนี้เนี่ยระบาดมาเปิดประมาณสองเดือนเนี่ยยังอยู่ในเฉพาะผู้ชาย
ทำไมถึงเป็นผู้ชาย
ค่ะ
นะครับ
ส่วนใหญ่ฮะอาจารย์
เขามีปัจจัยเสี่ยงอะไรยังไงไหมคะคุณหมอ
เอ่อผมไม่แน่ใจคุณถวัลย์ นะครับผู้ชายเนี่ยที่เป็นอยู่ตอนนี้เนี่ยเป็นในกลุ่มของชายรักชาย
อ๋อครับครับ
นะครับในกลุ่มของชายรักชาย
อืม
ค่ะ
ผมเองเนี่ยยังคาดการณ์ว่าเอ๊ะตอน Pride Festival เนี่ยเราจะเกิดไหม
อืม
นะครับนะฮะเพราะจุดเริ่มต้นของโรคนี้ออกนอกแอฟริกาเนี่ยนะครับมันมาอยู่มันเกิดขึ้นที่ในสเปน
ค่ะ
นะในการจัดไองาน Pride Festival แล้วมันก็เลยกระจายไปเร็ว
ครับ
อืม
เพราะมันมี mass gathering มีการรวบรวมของคนหมู่มาก
ค่ะ
อืม
แล้วก็ยังไปเกิดขึ้นเนี่ยแหล่งกระจายโรคเนี่ยอยู่ในสถาน ที่เรียกว่าซาวน่า คุณถวัลย์เคยไปไหมฮะ
ก็ไปแต่ว่าซาวน่าอยู่คนเดียวครับไม่ได้อยู่รวมฮะ
ครับนะฮะคุณคือคือซาวน่าของบรรดาผู้ชายเขาอะฮะ
ครับอ๋อไม่
นะครับนะฮะ
ฮะฮะ
นะครับครับไออันมันก็เลยเป็นกลายเป็นการระบาดนะฮะ
อืม
แล้วก็การระบาดนอกไนจีเรียเนี่ยนะครับนอก
ค่ะ
นอกนอกแอฟริกาเนี่ยเป็นผู้ชาย เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะแล้วที่ สิ่งสำคัญอีกอันก็คือว่า ถ้าอยู่ในไนจีเรียเนี่ยนะครับ ไอ้ตุ่มแผลหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ มันจะเจอที่ลำตัวที่หน้าที่อะไรต่างๆมากกว่า
อืม
ค่ะ
แต่พอมาระบาดนอกแอฟริกาแล้วเนี่ย มันจะเจอในร่มผ้า
อ๋อ
ลมที่อวัยวะเพศ
ครับ
สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์กับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับฮะทีนี้
ค่ะ
การติดของมันเนี่ยนะครับ มันติดโดยการ close contact contact แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับฮะเราก็เชื่อว่า close contact ระหว่างมีเพศสัมพันธ์
อืมอันนี้อันนี้คือสาเหตุ
นะครับ
อันดับหนึ่งเลยใช่ไหมคะ
close contact ตอน เป็นอันดับหนึ่งเลยเพราะ
ค่ะ
อืม
เราจะเห็นได้มีหลาย factor ในตะวันตกเนี่ยนะครับ ในตะวันตกโดยเฉพาะยุโรปนี่นะครับ คนที่เป็นฝีดาษวานรเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยมี เอช ไอ วี ร่วมด้วย
อื
อืมค่ะ
มยี่สิบเปอร์เซ็นต์ฮะ
นะครับ
ครับ
มี เอช ไอ วี ร่วมด้วยและเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ก็
เป็นในผู้ชาย
อืม
ทีนี้เพราะงั้นเนี่ยคุณจุฬาลักษณ์สบายใจได้เลยนะฮะ
ค่ะ
อืมคุณหมอแหมอยากจะฝากเตือนนะคือตอนนี้มันมีกิจกรรมที่เรียกว่าเป็นปาร์ตี้ของผู้ชายกับผู้ชายเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยเยอะมากนะ
โอ้ ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่เป็นแหล่งความเสี่ยงหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมคุณหมอที่เราต้องเตือนกัน
เอ่อเราคงเตือนได้ นะครับนะฮะแต่เรื่องเรื่องเรื่องแบบที่มันเซนซิทีฟ
ค่ะค่ะ
อืม
ผมไม่กล้าพูดมาก
ครับครับ
ค่ะ คุณหมอขาอย่างนี้ถามหลายคนกังวลว่าอ่าโอเคทราบว่าถ้าถ้าการติดต่อเนี่ยมาจากเรื่องของเพศสัมพันธ์แต่ว่าถ้าติดในรูปแบบอื่นๆล่ะคะเราจำเป็นจะต้องกลัวไหมคะที่ตอนนี้หลายคนกลัวว่าโอ๊ยไปเข้าห้องน้ำร่วมกับใครก็อาจจะติดมาได้หรือเปล่าหรือมันอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะมันติดง่ายกันขนาดนั้นไหมคะ
ครับ เอ่อมัน ครับ คือคืออย่างนี้ การบอกว่าติดทางเพศสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ชัดนะฮะ แต่มันติดในช่วงระหว่างปฏิบัติการเพศสัมพันธ์
อืม
อืม
นะครับนะฮะอ่าเพราะเราเราต้องว่าอย่างนั้นดีกว่าเพราะว่ามันมันไป
อ่า
close contact กันตอนนั้น
ค่ะ
นะครับนะฮะอ่าเพราะฉะนั้นเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยองค์การอนามัยโลกเองเนี่ยก็ยังไม่กล้าพูดว่าเป็น sexual transmitted disease
อืม
นะฮะแต่รู้แน่ๆก็คือมันติดในระหว่างพฤติกรรม นะฮะ
ค่ะ
นอนเตียงเดียวกันนะฮะทุกอย่างกระชั้นชิดมาก นะฮะ
อืม
อ่าทุกมันเกิดตอนนั้นนะครับถ้าเราถ้าเราดูสถิติทั้งหมดเนี่ยนะครับมันเห็นได้ชัดฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ย อะไรก็ตามแต่เกี่ยวกับพฤติกรรม นะฮะผมบอกได้เลยว่ายากที่จะควบคุม
อืมครับ
ค่ะค่ะแล้วแล้วสามารถติดต่อได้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 ทางอื่นอีกไหมคะโอกาสแล้วก็แบบ
ได้ครับก็ close contact close contact เนี่ยฮะอ่าทีนี้ถ้าสมมุติว่าผมเป็นแล้วนะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ
อ่าบางคนที่เป็นนะครับแล้วมีภรรยาด้วย สมมุตินะฮะ
ค่ะ
ภรรยาด้วย มีลูกด้วยนะครับแล้วก็ยังมีเอ่อไปไปสัมผัสมาด้วย
อืม
สมมุติอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
ถามว่ามีไหมก็มี ถูกไหมครับถ้าแบบนี้โอกาสติดภรรยามีไหมก็มี
ค่ะ
แล้วโอกาสติดลูกมีไหมก็มี อ่ะเอาละในในเดือนแรกๆในปีแรกๆส่วนใหญ่จะเกิดในกลุ่มนี้ก่อน
ค่ะ
หลังจากที่มันควบคุมยากขึ้นยากขึ้นทุกทีแล้วเนี่ยนะครับ ตอนนี้ล่ะก็เหมือน เอช ไอ วี
อืม
เอช ไอ วี เนี่ยที่มาครั้งแรกเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มของ ชายรักชายเห็นไหมฮะ
ค่ะ
เยอะเลยตอนเริ่มต้นนะครับ
ค่ะ
แต่พอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยที่ out of control แล้วเนี่ยมันก็ต้องกระจายไปทุกเพศ
อืม
หลังจากนั้น
ครับ
นะครับนะฮะแต่ยังไงก็ตามนะครับเอ่อมันก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของคน
ค่ะ
แล้วขึ้นจากความรู้ นะเพราะว่าโรคนี้มันมองเห็น นะครับจริงๆเนี่ยมันมองเห็นแต่แน่นอนนะฮะไอ้ส่วนที่ยังมองไม่เห็นและติดก็มี
อืมครับ
อ
อ่าฮะ
ืม
จากงั้นอาจารย์หมอช่วยแนะแนะวิธีเราป้องกันเพื่อความไม่ประมาทตอนนี้เราควรจะป้องกันยังไงก่อนฮะ
อืม ค่ะ
นะเอ่อผมผมก็บอกแล้วไงฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่รู้นะว่า เอ่อ ผมไม่ค่อยกล้าพูดอ่ะ
มันเหรอฮะอืม
ถ้าทุกคนมีศีลธรรม
อืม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 
อืม ค่ะ โอเค
นะครับ ศีลธรรมผมก็ไม่รู้เขาก็บอกเขาทำถูก
อืม
ค่ะ
ก็เดี๋ยว
ทีนี้
แล้วมันก็พูดไม่ได้
เอ่อคราวนี้อาจารย์คือสิ่งที่เรารับรู้ข้อมูลขนาดนี้เนี่ยเราคิดว่าหนึ่งก็คือว่า โอกาสที่เราจะไปโดนตุ่มหนองอะไรพวกนี้เนี่ยอ่ามันมีโอกาสที่จะติดเชื้อได้เพราะฉะนั้นก็ต้องอย่าไปสัมผัสแล้วก็มีการล้างมือ
ใช่ถูกต้อง
อ่าแล้วก็เว้นระยะห่าง
ใช้ใช้เรื่อง ใช้ใช้ก่อนคือเดินสวนไปสวนมาไม่ติดแน่นอนโรคนี้
อ๋อครับ
ค่ะ
นะโรคโรคนี้เนี่ยติดยาก
ค่ะ
นะมันจะต้อง close contact จริงๆ
อ่า
อืม
เช่นนอนเตียงเดียวกัน
อ่า
นะครับอ่า มันต้องมันต้อง close contact แบบนั้น
อืมกอด
นะครับ
อืม
กัน
ขนาดมันติด ใช่ขนาดมันติดยากแบบนี้เนี่ยนะครับเราก็เห็นได้ชัดนะครับขนาดติดยากเนี่ยมันก็กระจายไป พอสมควร
ค่ะ
นะแล้วแต่ละวันเนี่ยมันขึ้นวันละหมื่นนะฮะ
อืม
โอ้ค่ะ
อ่า
อันนี้หมายถึงตัวเลขทั่วโลกใช่ไหมคะคุณหมอ
อ่าเพราะฉะนั้น ใช่ทั่วโลกครับ
อ่า อ่าค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วขณะนี้เนี่ยมันกระจายไปทุกทวีปแล้ว นะฮะแล้วก็เอาว่าจริงๆเนี่ยมันก็ยากต่อการที่จะควบคุมให้มันหมดไป
ครับ
ค่ะ
ถ้าถามผมนะโดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวกับนะฮะพฤติกรรมของเพศสัมพันธ์
อืม
อืมอืมอืม
อ่าเราดูก็ได้ว่ากามโรคเนี่ยทำไมมันไม่หมดสักที
ครับ
อืม
นะครับนะฮะ
ค่ะ
มันเหมือนกันนะครับเราจะต้องยอมรับความจริงแล้วล่ะ
อืม
ค่ะ คุณ
จริงๆแล้วเนี่ย มันก็คงจะยากนิดในการที่จะเก็ตลิสนะจะกำจัดให้หมดจริงๆเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันก็เราก็ต้องพูดถึงวัคซีนอีก
อา ค่ะ
เสียเงินเสียทองอีก
<chuckles> ค่ะเนี่ยกำลังจะถามเลย
อ่า
แล้วถ้า ถ้าดูเรื่องของระบบ ระบบคัดกรองของบ้านเราอะ แล้วก็ยาเรื่องของวัคซีนระบบสาธารณสุขสำหรับบ้านเราจะต้อง จะต้องเตรียมยังไงบ้างคะคุณหมอ แล้วก็ความพร้อมอะค่ะ
ครับ ระบบคัดกรองเนี่ยนะครับถ้าทุกคนให้มีความซื่อสัตย์ อย่างกรอกและบอกตามความเป็นจริงหมดนี่นะครับ
ค่ะ
ก็โอเค
อืม
นะครับแต่บางคนเนี่ยนะครับเขาเขามีแผลในร่มผ้าเราจะไปรู้เขาได้อย่างไร
อืมค่ะ
อืม
นะนอกจากว่าเราใช้กฎหมายพรบโรคติดต่ออันตรายจับแก้ผ้าหมดเลย
ครับ
อ๋อ
นะนึกนึกออกเลยไหมฮะมันก็
ค่ะ
ฮะฮะอืมอืมอืม
ยากนะครับนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยมันทุกคนถ้ามีความซื่อสัตย์ทุกคนไปเสี่ยงมาไปเลยมาแต่รู้จักวิธีการป้องกันรู้จักวิธีการอะไรต่างๆเนี่ยถึงแม้โรคมันไม่รุนแรงเนี่ยนะครับมันก็ช่วยกันลดให้มันน้อยที่สุด
อา
อืม
ลดการแพร่ระบาด
ส่วนเรื่องของยารักษาเนี่ยนะครับมีคนพยายามใช้ยาหลายตัว นะฮะโดยสรุปก็คือโรคนี้ไม่จำเป็น มันหายเองอยู่แล้ว
อืมครับ
นะจะใช้ซิโดโฟเวียจะใช้ไอ้นู่นใช้นี่ต่างๆเนี่ยผมคิดว่ามันไม่รุนแรง
ค่ะ
มันไม่ได้อ่าไม่ได้เหมือนไข้ทรพิษไม่ได้เหมือนฝีดาษ นะฮะทีนี้วัคซีน นะครับผมก็ยังดีใจว่าถ้าโรคนี้เข้ามาเนี่ยผมคนหนึ่งอย่างน้อยผมก็กันได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ เพราะว่าฉีดไว้แล้ว
เพราะผมปลูกฝีแล้ว
ค่ะ
อืม
เพราะผมปลูกฝีแล้ว
ค่ะ
ประเทศไทยเราเนี่ยนะครับเราปลูกฝีเมื่อก่อนเนี่ยใครก็ตามนะครับที่เกิดก่อนปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลูกฝี
ค่ะ
อืม
เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลูกฝี นะถ้าใครเกิดหลังปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ปลูก
ครับ
นะครับช่วง หนึ่งเจ็ดถึงสองสาม เนี่ยมันค่อยๆลดลงเรื่อยๆการปลูกฝีลดลง
ค่ะ
แล้วเราเป็นเลิกเด็ดขาดปี สองสาม นะครับใครเกิดก่อนปี สองสาม นะยังมี probability ของการปลูกฝี
ค่ะ
นะคุณถวันเกิดก่อนไหมครับ
เกิดก่อนหลายปีแล้วฮะ <chuckles>
ครับนะฮะถ้าเกิดก่อนก็ดูที่หัวไหล่ซ้าย
ผมปลูกแล้วผมปลูกแล้ว
ค่ะ
เอ่อแต่รุ่นลูกเราที่ไม่ได้ปลูกเนี่ยอาจารย์หมอแล้วถ้าเกิดเป็นขึ้นมาเนี่ยยังไงฮะเราต้องรักษายังไงฮะ
หัวไหล่
เออ ค่ะ
ถ้าถ้าไม่ได้ปลูกนี่นะครับเป็นเนี่ยมันก็หายเองก็ไม่ต้องกลัว
อ๋อครับ
ค่ะ
นะครับมันก็หายเองอยู่แล้วนะฮะประมาณ สองถึงสี่ อาทิตย์ก็หายหมดตกสะเก็ดหมด
อืม
อืม
ร่างกายก็มีภูมิขึ้นมาเป็น
ค่ะ
อืม
แล้วก็ไม่เป็นอีกในชีวิตนี้
เอ๊ะก็ดูมันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรมากเลยนะคุณหมอ
ใช่ เห็นมีคนเล่าประสบการณ์บอกว่าเป็นคนไทยอยู่ใน อยู่ในต่างประเทศ เป็น เป็นโรคนี้เหมือนกัน ก็บอกว่าไม่ต้องไปกลัวจริงๆแล้วลักษณะคล้ายๆอีสุกอีใสแบบนี้หรือเปล่า อันนี้ข้อเท็จจริงถูกต้องไหมคะ
น้อยกว่า ถ้าถามผมเนี่ยผมบอกอาการน้อยกว่าสุกใสในผู้ใหญ่
อ๋อ ค่ะ คุณหมอ
นะครับนะฮะเพราะว่าตุ่มเนี่ยมันไม่ได้เยอะแบบสุกใสในผู้ใหญ่โดยทำ
เออเห็นเขาบอกว่าไม่
อืม
นะครับนะฮะ
ตุ่มมันไม่ได้ขึ้นเยอะเหมือนในภาพข่าวที่เห็นแบบเต็มตัวเป็นผื่นขนาดนั้นเลย
ใช่ ที่เราเห็น ที่เราเห็นในภาพถ่ายส่วนใหญ่เป็นฝีดาษหรือไข้ทรพิษ
อ๋อค่ะ
นะครับแล้วก็แน่นอนนะครับว่า ตุ่มมันไม่ได้ขึ้นเยอะหรอกนะครับแต่บางครั้งขึ้นมันก็ถ้าขึ้นที่หน้ามันก็ไม่มีใครอยากให้ขึ้นนะครับนะฮะ
อามันจะเกิดความรำคาญ
อืม
กลัวเสียโฉมอะไรอย่างงี้
อืมเพียงแต่ว่ามันจะ
เกิดความ
ใช่ไหมคะ
เกิดแผลเป็น
ใช่
อ๋
อื
ถ้า
ม
อ
เกิดแผลเป็นขึ้นมาถ้ามีการอักเสบซ้ำเติมขึ้นมาเกิดเป็นแผลเป็น
อาๆๆครับ
ค่ะ
ๆ
เราก็ไม่อยากให้เห็นไอ้อย่างนั้น ทีนี้พาพูดถึงการป้องกันด้วยวัคซีนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เเราก็มีปัญหาอีกฮะว่าเราจะเอาเอาเงินที่ไหนไปซื้อเยอะแยะที่จะมาให้ทุกคนหรือ
ค่ะ
ก็เป็นไปไม่ได้ วัคซีนเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันมีสาม generation แล้ว generation ที่หนึ่งเนี่ยผมผมได้ใช้ นะฮะก็คือปลูกฝีป้องกันไข้ทรพิษเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
นะฮะมันป้องกันฝีดาษวานรได้อยู่แล้วประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่แล้ว
ค่ะ
นะฮะเราปลูกฝีกันเมื่อก่อนเนี่ยใน generation ที่หนึ่งเนี่ยเราใช้น้ำเหลืองของวัว เอาฝีดาษวัวเนี่ยนะครับ ทำให้วัวเนี่ยเป็นฝีดาษ ฝีดาษวัว
ค่ะ
แล้วก็เอาน้ำเหลืองของวัวเนี่ยนะครับที่มีเชื้อไวรัสส่วนนี้เนี่ย มาทำให้แห้งแล้วมาหยดใส่ผิวหนังเราแล้วสะกิดให้เราติดฝีดาษวัว
อืม
นะฮะอันนี้เป็นวัคซีน generation ที่หนึ่งใช้น้ำเหลืองของวัวมามาทำให้เราติด นะฮะที่เราที่ที่เราใช้ลักษณะนี้บ้านเรามีวัคซีนตัวนี้อยู่
ค่ะ
เก็บไว้ตั้งห้าแสนโดส
อ๋อ ค่ะ
อืม
นะครับ มาเก็บไว้แล้วผมเชื่อว่าวันนั้นที่ประชุมกันผมก็เชื่อว่าวัคซีนตัวนี้ยังใช้ได้
อืม
ค่ะ
นะครับยังใช้ได้ นะเพราะไวรัสที่มาดูแล้วยังมีชีวิตอยู่
ค่ะ
นะครับแต่ปัญหาก็คือว่ามันคุ้มไหมที่จะเอามาฉีด มาปลูก นะในเมื่อฝีดาษวานรเนี่ยมันไม่รุนแรง
อ๋
อืม ครับ
อาการข้างเคียงของไอ้ไข้ทรพิษเนี่ยอันนี้เนี่ยนะครับปลูกฝีเนี่ยคุณจะต้องเป็นแผลเหมือนกันนะ
อ ค่ะ
อืม
อ่าอ่าอ่าบอกว่าถ้าเป็นสุภาพสตรีใส่แขนสั้นไม่ได้นะ
อืม คร
จะต้องมีแผลัขึ้นมาหนึ่งแผล
บๆ อืม
อ๋อ ค่ะ
อ่าอ่าเขาบอกไม่ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรก็ปลูกที่ก้น
อือฮึ
<chuckles>
อ่า
อ๋อได้เหรอครับ
อ่า
ปลูกที่ก้นได้เหรอครับ?
ได้ได้ครับได้ครับ
อ๋อครับ
ทองหล่อบิกินี่
อ๋อ
ๆ
เลยช่วยให้
ค่ะ
อืม
หมดเลย
ครับ
นะครับก็ได้
ค่ะ
อืม
อ่าสามารถทำได้อยู่แล้ว
ค่ะ
แหมก็
นะครับพอแวัค
ผมว่า
พอแวัค ครับพอวัคซีน generation ที่สองเนี่ยแทนที่จะทำทำจากฝีดาไอ้วัวน้ำเหลืองวัวเนี่ย อ่าเขาก็เพาะเลี้ยงตัวไวรัสเลย
อืม
นะครับแต่เพาะเลี้ยงใน cell culture มันก็ได้มันก็หลีกเลี่ยงจากโรคของวัวเพราะว่าขืนเอาของวัวมาเยอะๆเดี๋ยวติดโรควัวบ้า
อืม ค่ะ
อืม ครับ
นะครับนะก็เอาทีนี้ก็ใช้ไอ้ จากเพาะเลี้ยงแต่ปัจจุบันนี้เป็นวัคซีน generation ที่สามแล้ว
ค่ะ
ไม่ต้องปลูกใช้ฉีดเลย
ค่ะ
แต่ต้องสองเข็มหาเขาทำให้ไอตัวเชื้อฝีดาษตัวนี้ให้มันอ่อนฤทธิ์แล้วก็ฉีดเข้าไป
อืม
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้น generation ที่สามเนี่ยค่อนข้างดี
อ่า
นะครับประสิทธิภาพก็ดีแต่นะครับต้องให้สองครั้ง
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็แย่งกัน
อืม ค่ะ
ครับ
ราคาก็แพง
อืม
ได้ค่ะ
ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ผมเชื่อเลยว่าราคาแพงแน่นอน
อืมได้ครับอาจารย์แหมวันนี้คุยแล้วสบายใจขึ้นเยอะเลยนะฮะต้องกราบขอบพระคุณ
ได้ค่ะ
ครับ
อาจารย์หมอเป็นอย่างสูงครับวันนี้ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณนะครับหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์คณะแพทยศาสตร์ด้วย
ค่ะ
นะ
อ่ะส่วนวันนี้หมดเวลาของรายการแชร์เล่าข่าวเด็ดแล้วนะคะ
อืม
ฟังคุณหมอแล้วก็สบายใจขึ้นได้เยอะเลยนะคะ
ครับ
ก็เรียกได้ว่ามีความพร้อมทั้งวัคซีนเรื่องของระบบการคัดกรองอะไรต่างๆ แล้วก็ตัวอาการของโรคด้วยนะคะ วันนี้เราสองคนลาไป